อีกวิธีหนึ่งนะครับ ได้รับข้อมูลสำหรับการแชร์ YouTube นะครับ ไม่ต้องออกจากการรับชมวิดีโอออกมาที่ด้านหน้าของ YouTube ทำอย่างไรมาตามกัน สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับสำหรับคนใช้ iPhone ระบบ iOS แล้วยังมีปัญหาว่าหาปุ่มแชร์ตอนเนี่ยตอนนี้ปุ๊บ
บรรยากาศกิจกรรม Global Accessibility Awareness Day 2022 จากทาง 1414 plus การดู 63 ครั้ง 2 วันที่ผ่านมาสาธารณะบรรยากาศกิจกรรม
ตัวนี้เข้าไปปุ๊บ
Global โปรแกรมเล่นวิดีโอหัวข้อ
ผมเสกให้ วิดีโอหยุดเล่นตึ๊บจริงๆหยุดอยู่แล้วครับ <laughs> ผมทำให้วิดีโอหยุดอยู่แล้วก็คือปกติเราเข้ามาวิดีโอก็จะเริ่มเล่นเลย แล้วก็ถ้าเราอยากจะแชร์เราก็ปัดไปข้างล่างใช่ไหมที่มีถูกจะชอบไม่ชอบ ความคิดเห็นอะไรตรงนั้นก็จะมีปุ่มแชร์ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้หลายคนไม่เจอแล้ว ผมก็เคยแนะนำคุณลีเขวนก็เคยแนะนำว่าเยอะปัดขวามาที่
ยุบวิดีโอ ปุ่ม
กด1 นิ้วแตะ 2ครั้ง
วิดีโอจะหยุดชั่วคราว และปรากฏที่มุมขวา
แล้วออกไป มันก็เราจะมากรอวิดีโอทำอะไรวิดีโอมันลำบากอ่ะอยู่ในวิดีโอดีกว่าดังนั้น พอดีมีเพื่อนของเรานะครับ คุณกอล์ฟนะครับ คุณธีรชาติสิงห์มนัสนะครับ ได้แนะนำผมมา ผมขออนุญาตนำความรู้มาเผยแพร่ต่อนะครับ ลองใช้แล้ว ได้จริงครับผม เริ่มแล้วก็ในขณะที่เราดูวิดีโออยู่สมมุติว่าดูวิดีโออยู่นะ ให้เราปัดขวาไปที่คำว่าเต็มหน้าจอครับ
เล่นอัตโนมัติเปิดอยู่แคสปุ่มคำอธิบายภาพการทำงานเพิ่มเติม
ปัดขวาไป
วิดีโอก่อนหน้ากรอกลับ 10 วินาที เล่น ปุ่ม
ปัดขวาไปเรื่อยๆนะ
กรอไปข้างหน้า 10 วินาทีวิดีโอถัดไป เล่นไปแล้ว 4 วินาที เต็มหน้าจอ ปุ่ม
เต็มหน้าจอตรงนี้นะครับ ให้คุณ1นิ้วแตะ2ครั้งที่เต็มหน้าจอ มันจะเกิดอาการเดียวกันนะ คืออันนี้ผมสมมุติว่าผมใช้วิธีนี้ก่อนแล้วกันกดเต็มหน้าจอปุ๊บ
แนวนอน พอชาร์จอยู่ด้านขวาล่างแจ้ง
แล้ว
โลโก้อื่น
เขาจะขยายหน้าจอวิดีโอให้เต็ม แล้วคราวนี้มือถือเราต้องจับตามแนวนอนครับจับตามแนวนอน
แนวตั้ง แนวนอน
แนวนอนแล้ว
พอชาร์จอยู่ด้านขวาท้องฟ้าตอนกลางคืนเครื่องบินไฟสปอตไลท์
พอชาร์จจะอยู่ด้านขวาครับ แล้วเราปัดขวามา
1400 เล่นอัตโนมัติ แคส ปุ่มคำอธิบายภาพ การทำงานเพิ่มเติม วิดีโอก่อนหน้า กรอกลับ 10 วินาทีปุ่ม
นี่ผมปัดขวาเรื่อยๆนะ ปัดขวาเรื่อยๆ
เล่น ปุ่ม กรอไปข้างหน้า 10 วินาที วิดีโอถัดไป เล่นไปแล้ว 4 วินาที ตำแหน่ง track 10 ออกจากแสดงแบบและอีก 2 คนชอบวิดีโอนี้ ไม่ชอบวิดีโอนี้ ความคิดเห็น ปุ่ม บันทึกไปยัง playlist ปุ่ม แชร์ ปุ่ม
แชร์อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมเลยครับ ถ้าคุณดูแบบเต็มหน้าจอนะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ วิดีโอปกตินะครับ ปัดซ้ายย้อนมา
บันทึกไปความคิดเห็นไม่ชอบวิดีโอและอีก 2 คนออกจากแสดงแบบเต็มจอปุ่ม
ออกจากแสดงแบบเต็มจอ1นิ้วแตะ2ครั้ง ก็จะกลับมาเป็นแนวตั้งเหมือนเดิม
แนวตั้ง YouTube โปรแกรมเล่นวิดีโอหัวข้อ
แต่ ผมไปเปิด ผมไปปิดสิ ล็อกการหมุนนะครับเดี๋ยวผมขอเข้าศูนย์ควบคุมเนาะปุ๊บ
ศูนย์ควบคุม
เข้าศูนย์ควบคุมนะครับ
โหมดเครื่องบินปุ่มสวิตช์ปิด
คุณ
แต่2ครั้งค้างไว้เพื่อแสดงการควบคุมเพิ่มเติมแต่2 ครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
จะใช้วิธีแตะที่แถบ status และรูดลงกรณีที่เป็น iPhone 10 ขึ้นไป หรือแตะที่แถบสถานะแล้ว3นิ้วรูดขึ้น ก็เข้าแถบสถานะแล้วปัดขวามาที่
Wi-Fi Bluetooth ตัวควบคุมสื่อ ปลายทางการเล่น track ก่อนหน้า เล่น ปุ่ม track ถัดไปล็อกไม่ให้หมุน ปุ่มสวิตช์ปิด
ล็อกไม่ให้หมุน
แต่2ครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ใครเปิดอยู่ให้ปิด แต่จริงๆ อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ปัจจตังจริงๆครับแม่ก็คือใครทำต้องลองเอง เพราะว่าบางคนก็ชอบเปิด บางคนก็ชอบปิดผมมาชอบเปิด เพราะว่าจะได้ไม่หมุน แต่เมื่ออยากใช้ฟีเจอร์นี้ต้องปิดเพื่อให้หมุนได้ก็1นิ้วแตะ2ครั้งให้
เปิด
เปิดนี่คือไม่ให้หมุน แต่ถ้า1นิ้วแตะ2ครั้งให้
ปิด
เนี่ยเมนูนี้
ตัวควบล็อกไม่ให้หมุน ปุ่มสวิตช์ปิด
คราวนี้ปิดหมายถึง
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
หมุนได้ คราวนี้กลับมาหน้า YouTube เมื่อกี้
YouTube โปรแกรมเล่นวิดีโอหัวข้อ
ถ้าเรา ดูวิดีโอแบบปกติเนี่ยครับ เราจะไม่เจอปุ่มแชร์ แต่ถ้าเราตะแคงเครื่องเมื่อไหร่เป็นแนวนอนปุ๊บมับ
แนวนอน พอชาร์จอยู่ด้านขวา YouTube บรรยากาศกิจ
เขาจะดูวิดีโอแบบ เต็มจอทันที แล้วเราก็ปัดขวามาเรื่อยๆ
เล่นอัตโนแคสข้ามอาทิตย์การทำวิดีโอกรอกลับเล่นปุ่มกรอไปข้างหน้า 10 วินาทีปุ่มวิดีโอถัดไปเล่นไปแล้ว
ผมปัดขวาเร็วหน่อยนะ
4 วินาทีตำแหน่งแทร็กออกจากแสดงแบบและอีก 2 คนชอบวิไม่ชอบวิดีโอนี้ความคิดเห็น บันทึกไปยังเพลย์ลิสต์แชร์ปุ่ม
เนี่ยครับ ก็จะเจอแชร์เหมือนกัน อยากจะกดแชร์ก็1นิ้วแตะ2ครั้ง ปึ๊บ
แชร์ในโพสต์
แล้วก็จะเลือกแชร์ไป
สร้างโพสต์ปุ่ม
สร้างโพสต์ปัดขวา
ผู้ติดตาม 673 แชร์
ปัดขวาไป
คัดลอกลิงก์ปุ่ม
จะคัดลอกลิงก์ ปัดขวาไป
ไลน์ปุ่ม
จะแชร์ไปยัง LINE
ทวิตเตอร์ปุ่ม
Twitter ก็ลองแชร์กันดูนะครับผมจบไว้ประมาณนี้ ส่วนวิธีการแชร์เพื่อนๆคงหากันได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตออกจากการแชร์
บรรยากาศกิจกรรม Global Art
แล้วอันนี้มันง่ายตรงที่เราอยากจะกลับไปโหมดแนวตั้ง เราก็แค่จับมือถือตั้ง
แนวตั้ง YouTube โปรแกรม
แล้วเราก็ปัดขวามาที่
ยุบวิดีโอปุ่ม
ยุบวิดีโอ 1 นิ้วแตะ2 ครั้งเมื่อดูวิดีโอจบ
วิดีโอจะหยุดชั่วคราวและปรากฏ
จงปุ่มยุบวิดีโอเนี่ย ก็กดออกมา แล้วคราวนี้ก็เลือกวิดีโอต่อไป อย่างเช่นในช่อง 1414 นี่
ช่วงที่ 3 กับ 1414 plus ภาคฤดูร้อน ในงานสมัชชาคนตาบอดแห่งชาติ ครั้งที่ 25 นักอ่านพบนักเขียน การดู 24 ครั้ง
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ขอบคุณคุณก๊อฟธีรชาตินะครับ ที่แบ่งปันความรู้มา ต้องบอกว่า ใครที่มีความรู้ดีๆ โทรมาคุยกันได้ โทรมาแบ่งปันกันได้ ถ้าอยากให้ผมช่วยทำสื่อแบ่งปันแบบนี้ หรือถ้าคุณมีสื่อดีๆ ก็สามารถส่งลิงก์มานะครับ ที่ในส่วนของ Inbox ของ 1414 plus Fanpage นะครับ หรือถ้าส่งส่วนตัวเนี่ย บางทีผมเองอาจจะเจอมั่งไม่เจอมั่งต้องขออภัยจริงๆ แต่ว่าก็จะพยายามนำมาแนะนำกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับสำหรับคนที่พบปัญหาว่าการแชร์ที่แนะนำไปมันมีวิธีที่1แล้วมันก็ต้องมีวิธีที่2วิธีที่3กันอีก นี่คุณก๊อฟธีรชาติแนะนำวิธีที่2วิธีที่3กันมาผมก็ขออนุญาตนำมาเผยแพร่ต่อต้องขอขอบคุณมากครับ ลองนำไปใช้กันดูครับ กับผมสีโชค บริการหมอคอม 1414 plus ครับผม สวัสดีครับ
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย